ผมชื่อนิดอยู่บัญชีปีหนึ่ง การมาเรียนในตอนเช้าของทุกวันทำให้ผมมีความสุข เพราะผมได้พบกับเธอ ความรักครั้งแรกของผม เธอชื่อกันตา ผมมารอเธอทุกวันที่ป้ายรถราง เธอจะมาเวลาเดิม ทุกวันจันทร์เวลาแปดโมงครึ่ง ผมก็จะมายืนรอเธอ ตรงเนี้ย แล้วถัดจากนั้นอีกสิบห้านาที ไม่ขาดไม่เกิน เธอก็จะค่อยๆเดินมา เดินมา แล้วก็ผ่านหน้าผมไป แล้วเราก็ยืนห่างกันไม่ถึงหกฟุต บนรถราง ไม่ว่าผู้คนบนรถ หรือทิวทัศน์ด้านข้าง ไม่มีอะไรน่ามองเท่าเธอ สายตาของผมส่งไปที่เธอคนเดียว เก้าอี้ฝั่งซ้ายตัวแรกคือที่นั่งประจำของเธอ ส่วนผมจับจองเก้าอี้ตัวหลังสุด มีเก้าอี้ห้าตัวคั่นระยะระหว่างเธอกับผม แต่ผมกลับไม่รู้สึกเลยว่าเราไกลกัน ผมแอบมองเธออยู่อย่างนี้มาหนึ่งเดือนเต็ม พอขึ้นเดือนที่สอง ผมก็มีโอกาสได้ใกล้ชิดเธอมากขึ้น แต่อย่างน้อย มุมนี้ก็ทำให้ผมได้สังเกตเธอชัดขึ้นอีก ผ่านไปอีกหนึ่งสัปดาห์ ผมก็ตัดสินใจขยับเข้าไปใกล้เธออีกหนึ่งเก้าอี้ ทำเลนี้ยิ่งดีเข้าไปใหญ่ มันเหมือนกำลังดูหนังแล้วมีฉากที่กล้องซูมเข้าใกล้ๆตัวแสดง แม้จะเป็นแค่ด้านหลังก็ยังดี แต่ถึงใกล้กันมากขึ้น ก็ดูจะไม่เหมือนความต้องการภายในใจของผม ที่มันวิ่งออกตัวนำหน้าไปก่อนแล้ว
เร็วกัน
พอขึ้นสัปดาห์ใหม่ ผมก็ตัดสินใจด้วยความกล้าหาญอย่างยิ่งอีกครั้ง ผมเลือกนั่งเก้าอี้ข้างหลังเธอ สารภาพว่าผมทำอย่างนั้นแล้วใจผมเต้นตึกตัก ความรู้สึกมันปะปนกันระหว่างความตื่นเต้นดีใจ กับกลัวว่าเธอจะจับได้ แต่ก็คงไม่เป็นไรหรอก ผมก็แค่แอบมองผู้หญิงที่น่ารักคนหนึ่งเท่านั้น เพียงแต่คราวนี้เนี่ย มันเป็นการแอบมองระยะประชิด ใกล้ขนาดได้เห็นขนตางอนกับไรขนอ่อนๆข้างแก้ม ได้กลิ่นหอมชื่นบางๆจากแชมพูสระผมที่เธอใช้ หนึ่งเดือนเต็มกับขนตางอนและกลิ่นหอมจากผมสลวยผ่านไปเร็วราวติดปีก พร้อมหัวใจผมที่พองโตขึ้นทุกวัน จนผมรู้สึกว่า